เมื่อคำว่านรกมาเป็นชื่อการ์ดยูกิโอ มันจะลึกสุดยากแท้อย่างถึงขนาดไหนกันล่ะนี่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับ ผมก็จะเอา keyword ที่ท่านผู้ชมท่านหนึ่งได้ request มานะครับแม่ request ได้น่ารักมากเลยนะ ทั้งนรกและก็สวรรค์กันเลยนะครับ คือแบบอยากให้ทำการ์ดอะไรบ้าง แห่งนรก แห่งสวรรค์อะไรเงี้ยเนาะซึ่งก็เป็น request ที่น่าสนใจนะครับ ผมเองก็ถ้ามี request มาแล้ว1คือทำได้ 2 คือผมอยากทำก็ทำให้ด้วยประการฉะนี้นะ ซึ่งอันเนี้ยนะครับด้วยความที่ว่าเป็นจุดๆๆแห่งนรกแห่งสวรรค์อะไรพวกนี้เนาะในคลิปนี้เอาเป็นนรกก่อนกันละกันนะครับคือด้วยความที่ว่าไม่ได้เอาคำว่า Hell เป็นตัวแกนหลักในการที่จะหาการ์ดในคลิปนี้นะครับหมายความว่าการ์ดที่มีคำว่า Hell ในที่ท่านผู้ชมคิดอยู่เนี่ยอาจจะไม่มีมาปรากฏในคลิปนี้บ้างเพราะว่าผม search เป็นภาษาญี่ปุ่นครับภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคำว่านรกนะครับเขาจะใช้คำสองคำคำแรกก็คือคำว่าจิโกคุครับผมหรือคำที่2ก็จะใช้คำว่านาราคุนั่นเองครับนาราคุก็ใครเคยดูอินุยาฉะก็นาราคุนั่นแหละครับแปลว่านรกนะโดยคำว่าจิโกคุกับคำว่านาราคุนี่แหละครับสองคำนี้ที่ผม search หลักๆเนาะเพราะฉะนั้นแล้วในคลิปนี้ไม่ได้เน้นคำว่า hell จากภาษาอังกฤษโดยตรงแต่เน้นคำว่านรกในภาษาญี่ปุ่นแล้วผมก็แปลไทยมาให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในคลิปนี้อาจจะมีการพูดถึงว่าจากนรกบ้างเนาะตามบริบทของการแปลชื่อการ์ดก็อาจจะใช้คำว่าจากนรกบ้างแห่งนรกบ้างหรือก็คือแบบว่าเป็น adjective ใส่คำว่านรกเข้าไปในชื่อการ์ดนั้นๆเฉยๆเลยนะครับโดยพอขึ้นชื่อว่าเป็นนรกนู่นนี่นั่นปุ๊บเนี่ยมันก็จะดูมีความ dark ของมันนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันดีกว่าว่าการ์ดจุดๆๆแห่งนรกนู่นนี่นั่นของการ์ดยูกิโอที่ผมคัดมาในคลิปนี้จะเป็นอะไรบ้างแล้วก็ต้องย้ำกฎเดิมกันนะครับว่าคัดมาเฉพาะการ์ดที่มีเอฟเฟกต์เล่นได้แบบกว้างขวางมากๆไม่ได้เจาะจงว่าเอฟเฟกต์ของมันจะมีการพูดถึงซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งขนาดนั้นนะครับถ้าพร้อมแล้วก็มาดูกันทีละใบเลยการ์ดใบแรกเลยนะครับผมกวีแห่งขุมนรก Hell Poemer ครับกวีแห่งขุมนรก Hell Poemer เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล5พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 1,400 การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็คืออย่างแรกนะมันไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษจากสุสานขึ้นมาได้ครับและเอฟเฟกต์หลักของตัวมันก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันถูกทำลายและถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่นะและเมื่อมันอยู่ในสุสานนะครับเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งมีการเข้า Battle Phase แล้วทีนี้เนี่ย Battle Phase นั้นจบลงเสร็จปุ๊บเอฟเฟกต์ของ Hell Poemer ก็จะทำงานนั่นคือสุ่มทิ้งการ์ดจากบนมือของอีกฝ่ายหนึ่งใบลงสุสานไปเลยครับผมซึ่งเอฟเฟกต์เนี้ยทำงานตราบเท่าที่ Hell Poemer ยังอยู่ในสุสานเนาะถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่อยากโดนเอฟเฟกต์นี้แล้วก็จำเป็นต้อง remove การ์ดใบนี้ออกจากสุสานหรือไม่ก็ทำยังไงก็ได้ให้มันไม่วางอยู่ในสุสานนั่นแหละครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะชื่อของมันมีคำว่านรกในชื่อการ์ดที่แปลมาจากชื่อภาษาญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ในชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษพ่วงมาก็จะมีคำว่า Hell อยู่อันเนี้ยไม่ว่ากันครับผมแต่ว่าการ์ดที่มี Hell เพียวๆอย่างเงี้ยนะครับหลายใบเลยเนาะอันนั้นก็อาจจะเป็นแบบแนวๆตกๆหลุดๆไปและมาที่การ์ดใบต่อมาเลยนะครับผมนายพลแห่งขุมนรก Hell General Mephis ครับผมนายพลแห่งขุมนรก Hell General Mephis เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล5พลังโจมตี 1,800 ป้องกัน 1,700 การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกของมันคือ ถ้าเกิดว่ามันโจมตีใส่มอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกัน เราสามารถมอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ครับ แล้วถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งจากการต่อสู้ เราสามารถสุ่มทิ้งการ์ดจากบนมือของอีกฝ่ายได้ 1 ใบครับ และการ์ดใบต่อมานักรบแห่งขุมนรก Hell Soldier ครับผมนักรบแห่งขุมนรก Hell Soldier เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล4พลังโจมตี 1,200 ป้องกัน 1,400 เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็คือว่าถ้ามันถูกมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งทำลายลงสู่สุสานไปเมื่อไหร่นะครับเราได้รับความเสียหายจากการต่อสู้นั้นเท่าไหร่ให้เอาความเสียหายนั้นมอบกลับไปให้อีกฝ่ายหนึ่งและการ์ดใบต่อมาตะขาบแห่งขุมนรก Hell Centipede ครับผมตะขาบแห่งขุมนรก Hell Centipede เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าแมลงเลเวล7พลังโจมตี 2,600 ป้องกัน 1,300 ครับดีใจดีใจนะครับเคยคิดจะทำคลิปแบบว่าตะขาบอะไรบ้างนะครับรู้สึกว่าตะขาบจะมีน้อยนะครับแต่ว่าพอเป็นแบบแห่งขุมนรกปุ๊บก็ได้เอาไอ้ตัวนี้มาทำในจักรวาลการ์ดสักทีหนึ่งนะเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์อยู่แล้วบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์นะครับเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้แบบปกติลงไปบน field โดยที่ไม่ต้องทำการ release มอนสเตอร์ใดๆเลยครับผมถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนี้ด้วยเอฟเฟกต์นี้พลังโจมตีตั้งต้นของมันก็จะกลายเป็น 1,300 นะครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือผู้รับใช้จากขุมนรกครับผู้รับใช้จากขุมนรกเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุดินเผ่าปีศาจเลเวล7พลังโจมตี 2,600 ป้องกัน 1,800 การ์ดใบนี้นะครับไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้และถ้าเกิดว่าเราจะอัญเชิญมันเราสามารถ release monster แค่ตัวเดียวเพื่ออัญเชิญมันแบบปกติลงมาได้เลยครับผมแล้วถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกต์นี้นะครับผมตามเดิมใช้เครื่องสังเวย2ตัวใช่ไหมคราวนี้เราใช้เครื่องสังเวยแค่ตัวเดียวเลเวลของมันเมื่อใช้เครื่องสังเวยตัวเดียวจะกลายเป็น5ครับผมแล้วพลังโจมตีป้องกันของมันก็จะถูกลดลงมาเหลือครึ่งเดียวนะครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือจอมมารหุ่นอาคมแห่งขุมนรกครับจอมมารหุ่นอาคมแห่งขุมนรกเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล7พลังโจมตี 2,700 ป้องกัน 500 การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันคือ turn ละครั้งเราสามารถทิ้งการ์ดจากบนมือ1ใบเอามอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายทุกตัวที่มีเลเวล3หรือต่ำกว่านะครับผมเอามาควบคุมจนกว่าจะจบ end phase โดยมอนสเตอร์ตัวที่ถูกเอามาควบคุมเหล่านั้นนะครับจะไม่สามารถใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro หรือใช้ในการ release เพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ชั้นสูงได้ นอกจากนั้นแล้วมอนสเตอร์เหล่านั้นจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้ด้วยครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือหมีเฝ้ายามแห่งขุมนรกครับโอ้โหชอบชื่อมากดูชื่อแบบน่ารักทีเดียวนะแต่ว่าพอมีคำว่าขุมนรกปุ๊บก็ดูน่าเกรงขามในทันใดครับหมีเฝ้ายามแห่งขุมนรกเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าสัตว์ป่าเลเวล4พลังโจมตี 1,300 ป้องกัน 1,800 การ์ดใบนี้นะครับผมตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field ของเรานะและตอนนั้นบน field ของเรามีการ์ดรังปีศาจเพนเดโมเนียมอยู่เนี่ยการ์ดรังปีศาจเพนเดโมเนียมของเราถ้าอีกฝ่ายหนึ่งจะใช้เอฟเฟกต์เพื่อทำลายการ์ดไว้บน field ใบนั้นของเราก็ไม่สามารถทำได้นะครับซึ่งการ์ดใบนี้แอบก้ำกึ่งนิดนึงนะว่าไอ้การ์ดรังปีศาจเพนเดโมเนียมเนี่ยมันก็ออกทรงแบบเหมือนเป็นซีรีส์ของมันนะแต่ว่าอันนี้พูดถึงแค่การ์ด field ใบเดียวนะครับไม่ได้พูดถึงการติดชื่อนู้นติดชื่อนี้ก็ขอเอามาใส่ไว้ด้วยประการฉะนี้เลยนะและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือผู้เฝ้ายามแห่งขุมนรกอิลบลัดครับผม ผู้เฝ้ายามแห่งขุมนรกอิลบลัดเป็นมอนสเตอร์เจมินายธาตุมืดเผ่า undead เลเวล 6 พลังโจมตี 2,100 ป้องกัน 800 การ์ดใบนี้นะครับผมเมื่อมันเป็นมอนสเตอร์เจมินายปุ๊บตอนแรกที่มันอยู่บน field หรืออยู่ในสุสานเนี่ยมันจะยังเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาอยู่นะครับแต่ทีนี้เมื่อการ์ดใบนี้มันอยู่บน field แล้วเรามีการปึ้งอัญเชิญมันอีกทีนึงปุ๊บมันก็จะกลายเป็นมอนสเตอร์ที่มีเอฟเฟกต์ดังนี้คือ turn ละครั้งเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่า undead ลงมาบน field ของเราแบบพิเศษได้โดยอัญเชิญจากบนมือของเราก็ได้หรืออัญเชิญจากสุสานของเราหรืออีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ครับโดยที่ว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ออกจาก field ไปเมื่อไหร่มอนสเตอร์เผ่า undead ทั้งหลายที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของเจ้าตัวนี้ก็จะถูกทำลายไปด้วยครับและการ์ดใบต่อมามาสู่การ์ดเวทมนต์กันบ้างครับผมเปลวเพลิงแห่งขุมนรกครับเปลวเพลิงแห่งขุมนรกเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาครับผมการ์ดเวทมนต์ใบนี้เมื่อเรามีการใช้งานเสร็จแล้วมอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง 1,000 point ทันทีแล้วก็เราจะได้รับความเสียหาย500นะครับไฟมันร้อนนิดนึงนะเราเองก็ได้รับความเสียหายด้วยแหละและการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือการอัญเชิญคลุ้มคลั่งจากขุมนรกครับการอัญเชิญคลุ้มคลั่งจากขุมนรกเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันการ์ดใบนี้นะครับผมใช้งานได้ในตอนที่ว่าบน field ของอีกฝ่ายมีมอนสเตอร์หงายหน้าอยู่แล้วบน field ของเรามีมอนสเตอร์1ตัวที่มีพลังโจมตี 1,500 หรือต่ำกว่าเนี่ยถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ของเรานะครับถ้าเข้าเงื่อนไขนี้เสร็จปุ๊บเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ชื่อเดียวกับมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมานั้นบน field ของเราเลือกจากใน deck จากบนมือจากสุสานอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับเรียกว่ามอนสเตอร์ตัวชื่อนั้นก็อาจจะมี3ตัวบน field ของเราได้ในพริบตาเลยนะและหลังจากที่เราอัญเชิญของเราเสร็จแล้วนะครับอีกฝ่ายหนึ่งจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเขาได้1ตัวนะครับแล้วเขาก็จะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ชื่อเดียวกันเช่นกันครับผมจากบนมือจากใน deck จากสุสานอัญเชิญลงไปบน field ได้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าไปเข้าจังหวะของอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์ตัวหนึ่งอยู่บน field ปุ๊บใช้เอฟเฟกต์นี้ตามของเราต่อปั๊บเขาก็จะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ชื่อเดียวกันอีก2ตัวลงมาบน field ของเขาได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเด้อและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือพันธสัญญากับขุมนรกครับพันธสัญญากับขุมนรกเป็นการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมนะครับซึ่งการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมใบนี้พิเศษหน่อยนะตรงที่ว่ามันไม่ได้ระบุตัวในการ์ดพิธีกรรมของมันนะเอฟเฟกต์ก็จะเขียนว่าเป็นการ์ดที่จำเป็นในการใช้อัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรมที่เป็นตัวธาตุมืดนะครับแล้วทีนี้พอเราใช้งานเสร็จแล้วก็ทำการรวมเลเวลให้ได้เท่ากับเลเวลของมอนสเตอร์พิธีกรรมตัวนั้นหลังจากนั้น release มอนสเตอร์ที่อยู่บน field หรืออยู่บนมือของเราแล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์พิธีกรรมธาตุมืดหนึ่งตัวนั้นจากบนมือลงไปบน field ของเราได้เลยครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือหลุมกับดักสู่นรกครับผมหลุมกับดักสู่นรกเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดกับดักใบนี้ใช้งานได้ตอนที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตี 1,500 ขึ้นไปนะครับผมเป็นการอัญเชิญปกติอัญเชิญ reverse หรืออัญเชิญแบบพิเศษก็ได้นะครับมอนสเตอร์ที่อีกฝ่ายหนึ่งอัญเชิญมาใดๆก็ตามนั้นน่ะจะต้องถูกรีมูฟออกจากเกมไปทันทีครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือปืนข้ามประตูแห่งขุมนรกครับ ปืนข้ามประตูแห่งขุมนรกเป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์นะครับการ์ดกับดักเคาน์เตอร์ใบนี้ใช้งานได้ตอนที่มีเอฟเฟกต์การมอบความเสียหายให้กับ life point ของผู้เล่นทำงานนะครับเปิดใช้งานการ์ดใบนี้เสร็จปุ๊บเอาความเสียหายที่เราได้รับนั้นนะมอบเป็นความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งแทนครับผมอันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในการ์ดที่สามารถโยกความเสียหายที่เราได้รับส่งไปให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ประมาณนั้นนะก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับการ์ดนรกทั้งหลายที่ได้เล่าให้ฟังไปนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างท่านผู้ชมรู้จักการ์ดจุดๆแห่งขุมนรกที่เล่าให้ฟังไปนี้ครบทุกใบไหมนะครับใครรู้จักใบไหนไม่รู้จักใบไหนมีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับการ์ดใบไหนสามารถเอาไปใช้ในสถานการณ์ไหนของท่านผู้ชมได้บ้างอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยมาแชร์กันได้เลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ